กำลังประกอบตู้วางทีวีของอีเกียอยู่นะฮะ เพียบเลย เครื่องฟอกอากาศใหม่นะครับ นี่ของขวัญกับคุณแม่ลงมาให้กำลังใจด้วยครับ อ่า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 อืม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 ของขวัญ น้องของขวัญ น้องของขวัญ ทำไมมันอยู่กันนิ่งจังอะคุณแม่ น้องแม่ทำไมมันนิ่งอย่างเงี้ย
นี่ไง
หนูเองขยับเยอะกว่าอีกอะแม่ พวกนี้มีแต่เสียงอะแม่ไม่ออกแรงเลย
นี่ไง ฮะ
ลองเปิดแอร์อยู่บนข้างล่างดูนะครับ
เออ
เออยังไง
นี่ไงนี่ไงลูก นี่ไง
มีความสุขนะเด็กหญิงของขวัญเนี่ย อืม อืมเด็กหญิงของขวัญเนี่ยมีความสุขจริงๆเลย ว่ายังไงของขวัญอืมทำเป็นร้องเสียงดังอืม อืม นิ่งใช่ อืม น้องของขวัญ อืม อืม คิ้วเยอะชิบหายมองในกล้องนี่เห็นโคตรเห็นเป็นคิ้วเลยอ่ะ อ่า ชินจังแน่เลยมึง นะนะ
คิ้วตกเหรอคะ
อืม
สาวคิ้วตกค่ะ
อืม อืมอืม อืม อืมจุบุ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 
อ๋อกินนมเหรอลูกกินนมเหรอ อืม น้องทำไม
ของขวัญลูกจีนไหมเนี่ยอ๋อตาชั้นเดียว ทำเป็นแลบลิ้นอีก ของขวัญลูกจีน อืมโวยวายอะไรอีกอ่ะหืม โวยวายทั้งวันเลยน้องของขวัญเนี่ย อืม ว่ายังไงว่ายังไงน้องของขวัญ หืม ตกใจอะไรฮะตกใจอีอะอะไร หืม หืม หืมทำอะไรคะ
เอามือเขาบ้าง
อีอะ ของขวัญอีอะ
เอามือ หามืออยู่มืออยู่ไหนนะ
<laughs> อีอะ อืมอืมอืม อืม
มือมือหนูอยู่นี่ค่ะ อยากรู้มือหนูอยู่ไหน หามือเจอไหม เออ อืม อืม
อืม อืมอืมอืม
ก็ยังใช่โรงใหม่อยู่เก็บยุ่งยาก แล้วถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาท แถม นี่แหละค่ะจุดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหลักฐานชิ้นสำคัญคือรถหรูลัมโบกินีค่ะ
อืม
มีข้อมูลนะคะ
จ๋า
เจ้าหน้าที่เนี่ยชัดเจนเลยนะคะว่ารถหรูคันนี้
จ๋าลูก
ทาง
อืม
บอยณัฐพลเนี่ยก็ยอมรับซัดทอดเลยว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ได้จากการค้ายา
เออ จ้ะ เออ เออเออ
ส่วนตัวคุณเบนซ์บอกว่ารถเนี่ยเป็นของเขาเองเขาไปยืมเงินจากบอยมาจริงเพราะว่าก็รู้จักกันสนิทกันชอบเรื่องความเร็วเรื่องแต่งรถเหมือนกันก็เลยไปยืมบอยมา
โอ้ย โอ้ย ไอ้ ยา เออ อืม
หกล้านบาทเพื่อไปวางดาวรถ แต่ปรากฏว่าข้อมูลของตำรวจไม่ใช่แค่หกล้านก้อนแรกที่วางดาวรถค่ะหลังจากที่คุณเบนซ์ใช้รถคันนี้มาขับแล้ว
อืม
บอยโอนเงินมาผ่อนอีกเดือนละสามแสน อ่ะ อย่างนี้รถใคร บอยเนี่ยบอกแล้วอ๋อเป็นรถที่ได้จากการค้ายาเสพติดแถมข้อมูลตำรวจยังบอกอีกค่ะว่ารถคันนี้จะอยู่กับคุณเบนซ์เลสซิ่งตลอดเวลายกเว้นเวลาไซสนะมาเที่ยวเมืองไทย ก็จะต้องเอารถคันนี้ไปให้ไซสนะใช้งานโดยบอยณัฐพลจะเป็นคนมาเอารถจากคุณเบนซ์เลสซิ่งเอาไปให้ไซสนะใช้ขับขี่ในเมืองไทยแต่ถ้าไซสนะไม่อยู่คุณเบนซ์ก็จะได้ครอบครองรถคันนี้
อืม
ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้โดนข้อหาฟอกเงินแต่ก็อย่างที่บอกว่าข้อหาฟอกเงินเนี่ย อยู่ในเรือนจำจนครบแล้วถึงปล่อยตัวออกมานะคะ
อืมอะไรลูกอะไร
แล้วถ้าย้อนรอยคดีกลับไปเมื่อกี้แม่คุณเบนซ์บอกว่าต่อสู้มาหกปีก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกสิบนะคะที่ตำรวจเปิดยุทธการตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดไซสนะจากนั้นจากเส้นทางการเงินก็เลยไปตรวจค้นที่พักของคุณเบนซ์แต่ไม่เจอตัวไปที่ร้าน
อืม
Area ห้าสิบเอ็ด จุดนี้ยึดรถหรูลัมโบกินีได้จักรยานยนต์บิ๊กไบค์และปืนสองกระบอก
นะว่าไงคะ
จากนั้นนะคะคุณเบนซ์ก็สู้คดี
ว่ายัง
เก่งจัง
ค่ะเข้าให้คำ
ไงคะ
ทำเขา
ชี้แจงที่มา
อะ
เก่ง
เสินโชว์หลักฐานการกู้เงินโชว์แหล่งที่มา
อืมอืม
เอ้ยตุ๊ดตุ๊ด
รายได้ทั้งหมด
อืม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 
แต่ ทางบชปสก็ยังคงออกหมายเรียกคุณเบนซ์รับทราบข้อกล่าวหา
อืม อืม เอ้ยทำคอแข็งเหรอลูก
อืม
ในช่วงรับทราบข้อกล่าวหานะคะถูกคุมตัวฝากขังเมื่อเดือนมีนาคมของปี
อืมอืมอืม อื
หกสิบ
มอืมไหวไหมไหวไหมอืม
มีคำสั่ง ห้าแสนขอประกันตัวออกมา
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม อืม
มีการ
อืม
โอ้ยโยกหัวด้วย
คุณเบนซ์เนี่ย
โยกหัวด้วย
เอ้ย
กว่าร้อยล้านบาท
นะ
อืม
แต่ว่า
อืม
นะ
สามารถชี้แจงที่มา
อื
อืม
ได้
ม
กันยายน หกสิบเอ็ด ศาลอาญาพิพากษาจำคุกคุณเบนซ์แปด
อ่า
อ้าวมีอารมณ์แล้วมีอารมณ์แล้ว
ไม่